Gssspotted
เราเล่นได้หมดเหมือนกัน
เดี๋ยวผมไป
มึงจะแรงหรือมึงจะธรรมดา
ได้หมดเลยได้หมดเลยแล้วแต่ถ้า
บอกลาสาวๆครับ
พี่แบงค์ไม่พร้อมก็เล่นไอ้นี่ก็ได้
พี่แบงค์เอาไง
พี่แรงว่าไง
ขอธรรมดาก่อนตาหนึ่ง
ได้
พอดีเพิ่งตื่นน่ะ
ได้ได้พี่ได้
โหโห
โฮโฮโฮ
มุกตะกุโนกะ
พี่เดี๋ยว
โฮโฮโฮของขวัญมาส่งแล้วจ้า
อะไรของมึงเนี่ย
ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ยเหมือนจะเป็นไข้แล้วว่ะลุงตอนเนี้ย
ดูอันไหนเปลี่ยนภาษาดิ
เปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะพี่
นี่ ใช่แล้วก็ออกเข้าใหม่
ยังไม่เตะ
คิวกับ
<laughs> ผมไม่อยากอ่านทุกอย่างไม่รู้เรื่องว่ะจริง
เฮ้ยรู้เรื่องรู้เรื่อง
ๆลุงเปลี่ยนภาษาเสียงภาคเปลี่ยนใช่เหรอเสียงภาคเปลี่ยนด้วยเหรอ
เสียงภาคเปลี่ยนก็บอกแล้วมันเป็นเสียงแบบญี่ปุ่นหมดเลยทุกตัวภาคเป็นญี่ปุ่น
ไม่แต่เปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นผมอยากรู้เปลี่ยนเป็นโฮโฮด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ก็แย่แล้วพี่
มันจะมีเสียงซีซ่า
<laughs> ยิงไซเฟอร์ตายเหรอไซเฟอร์
ใช่ใช่แล้ว
เฮ้ยน่าสนใจว่ะผมกดไปเปลี่ยนภาษาก็แล้วกัน
เฮ้ยมันเปลี่ยนยังไงอ่ะ
กดหยุดก่อนกดหยุดก่อนขวามือบนแล้วก็ setting แล้วก็ไปที่
ขวามือบน setting
general แล้วก็ text ใช่ป่าวะ
โอเคผมเปลี่ยนแล้วต้องเอาเข้าใหม่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่า ออกเข้าใหม่ออกเข้า
ตื่นเต้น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 
แต่ถ้ากูเป็นภาษาเกาหลีอะเฮ้ยได้อยู่นะ
ญี่ปุ่น
ก็เหลือภาษาเกาหลีก็ภาคเกาหลี
เฮ้ยโอโตเก
ได้
อาคัน
ะโอปะ
คอนซามิดาอุกิชิ
จินจ้า
ฮาชุมาโตโตเก
โอโตเกะ
อะไรวะเนี่ยมึงอย่าเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีนะสัสถ้าเป็นอย่างนี้นะมึงอย่าเปลี่ยนนะ
เอโตไก
ว่าไหนวะเราดูญี่ปุ่นเราดูญี่ปุ่นเราดูญี่ปุ่นตื่นเต้นตื่นเต้น
พี่จะมันจะมีเสียงกำลังใจ
เชดเค ดิโอ
มันจะมีเสียงกำลังใจให้อาเธอร์ด้วย
What the fuck
โอ้
ムカトロノガエクワント
ยาโอนิจังไดสกิ
<laughs> おちんちん大好きなんだよ。あでけ
โอ โอนิจังโอนิจังไดสกิ
โอนี่จัง
やれやれ
ได้
ปืนนี่นะมันอ่านว่าสิงจารุ
โอ้ โหภาษาญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะ
บูรูโดคุ
เช
What the fuck มาเชลฮอตโลด
แล้วภาษา เกาหลี
อ่านที่อะไรไม่รู้เรื่อง
เชี่ยเอ้ยไม่รู้นะผมบอกแล้วพี่ไอ้เนี่ยดีนะมันมีคำว่าสตาร์ทให้กูอยู่ไอ้สัตว์
ได้แล้วเลย อินไว้ก่อน
<laughs> ไอตัวที่อยู่ข้างล่างชื่อพี่เห็นปะมันมีสองพยางค์
ใช่แล้ว
ดิโอ สัตว์เอ้ยปวดหัวแล้ว
จูจู
โห มุคทโรโนกะ เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยพี่เอาอะไรมาป้ายอีกแล้วกูปวดหัวชิบหายเลยวะ
ไนซ์
สรรหาเล่นไอ้เหี้ย
สตาร์โตเลสโก
นั่นนึงเดี๋ยวเอาน้องแมวมาไว้ที่กู
เชี่ย ชอปเปอร์จริงๆแต่พออย่างนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นปุ๊บจีนมันกลายเป็นชอปเปอร์โถนี่ท่านนี่ชอปเปอร์จริงแล้วไอ้สัตว์
โทนี่โทนี่ชอปเปอร์สตาร์โต
เชี่ยเอ้ยโคตรโง่เลยไอ้สัตว์แกเป็นแบบเด็กกับเด็กกระโปรงแบบเรียวอะ
เด็กกระโปรงค่ะเอาตอนแรกเป็นชอปเปอร์ทำไมเป็นเด็กกระโปรงเลย
เรียว
ชอปเปอร์มันเด็กกระโปรงนะชอปเปอร์มันกวางกระโปรงนะ
ไม่หน้านี้
やれやれชอปเปอร์คุง
คอนนิจิวะ
どうしたおしんちの大好きなんだよ。
ไดสกิเดส
ตะกี้มันบุ๊บรู้ใช่ไหมว่าแปลว่าอะไรนะ
ไม่รู้
ฉันถามว่าเธอชอบกระเจียวหรือเปล่าแล้วเธอบอกว่าเธอชอบกระเจียวอย่างนั้นเหรอน่าสนใจนี่ ชอบเปอร์คุงนั่นเป็นกวางกินเจียวอย่างนั้นเหรอ
ไม่
โทนี่เนี่ยชอบกินลูกอมนะ
ไม่นะ ไม่เอาเราไม่รู้ โอ้
โอ้โห
ดีนะไม่บอก ไม่ดีนะไม่บอกว่าจะกินแล้วนะอิเดกิซิมา
โอ้โห
いただきます
อิเดกาซิมา
いただきます
いただきますいただきます
จะกิน จะกินกระเจียวเฉยเลยปวดหัวว่ะ
ไม่หนูไม่ได้กิน
いただきます
อิเดตากิมัส
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไรคนสำลักน้
ไอ้เหี้ยกวางกินเจียวมันเข้ากันดีมากเลยด้วยลุงกกจกวางกินเจียว
ใช่แล้วเอาไปตั้งชื่อทีมรอบหน้านะ
กวางกินเจียว ชอบชอบพี่ชอบชอบ
ลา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 
โอ้ย อุ๊ย เสียงดัง เฮ้ย
นี่ยังไม่ทันเริ่มเกมมันเนี่ยไอ้เหี้ย เกมยังไม่เริ่มกูปวดหัวเรียบร้อยแล้วไอ้สัส
กูสาเรียกรถบดมา
対戦を確認。
มึงมาสำลักน้ำได้ยังไงวะ
大戦のかっこいい。やれやれ。
เรียเรเดส
ำพอหมดแล้ว
アセンド。
เอาล่ะถึงเวลาที่กู
俺はフィニック。
เออ
ปวดหัว อยากเล่นตัวแก่ว่ะอย่าฟังเสียงแก่ๆ
Let's go! Let's go!
เดี๋ยวนะโอ้โหไอ้เหี้ยไปอะไรคือเสียงวะเนี่ยไอ้สัสอ๋อเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วเสียงหน้าเต็มแล้ว ฮะโก
Oh.
สกัน cyberclasher เจ
やれやれ。
เซปุตา
お前はもう死んでる。
นานี่ โอ้ยเหี้ยไอ้ valorant but weeb mode ไอ้สัสปวดหัวไปเลย
เด็กโก
ใกล้ละ5 4 3 2 1
เน่กูวะ
อ๋อของกูช่วยเหลือคือ
เด็ก
เอ้ย
จุ๊บจูจุ๊บจู
さあ行くぞ
Yes yeah
โกโก้
見てる
เฮ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย痛い
อีไตอีไต
痛い
あ、何何これ
ลุงอาร์ตลุงอาร์ต อีไตอีไตหิวหิว
おフレッシュ
หิว ขอร้อง ขอร้องเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยทีเถอะขอร้อง
うわ、
โอ้
死ね
ตีไม่โดนเลย
敵。
ไหน ไหน ไหน
ไม่ได้ กินอะไรแล้วพี่ พี่ผมไม่ได้
ไม่ได้เสียงเกมไม่ได้ยินอะไร
ผมไม่ได้ยินที่อะไรเลยพี่
ไม่ได้ยิน ก็คือหูจิน บอดไปแล้ว
เนี่ยชนะป่ะสรุปถ้าชนะพิสตอลเหรอ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ ไม่ได้ยินแล้วพี่ไปจนสมบูรณ์แบบอะพี่
俺はปืนเปโต大好き。
<laughs>
敵を発見。
เอ เอตัวเอ
โอ้ยจบด้วย
เอโต
เอ
え、何？
เอ เอเอไซโต
เอ๊ะ
サイト行くぞ。
โอ้ไม่ มานะ
มีนะมีนะ
เจ็บแล้ว
มีนะ
โอ้ยิงไม่ได้เลย
โอ้ มีนะ
よっしゃーナイス
มีนะมีนะ
ไหนจื้อ
มีนะ
やめ
พี่แบงค์พรุ่งนี้ตอนเช้าพี่ไม่ต้องชวนผมเล่นนะผมไม่เล่นกับพี่เลย
พี่ตอนเวลาเราเล่นเป็นโจรนะพี่แล้วมีคนออกไปเอไปเอกันดีป่ะพี่มินน่า มินน่า อย่าไปนะซีไซโต
มีนะ
เทเบ
โอ้
โหไม่ตายอ่ะโหสุดแล้วอ่ะ
ครุย
เจ๊แสบตา
แก้ตัวเองทำไมวะ
อ่ะ ยิงไม่ได้แล้วว่ะ
เป็นไง
ผมว่าผมรู้แล้วทำไมเขาเลยได้ออกกด stream 2 ชั่วโมงมาถ้าเล่นกับพี่แบงค์2 ชั่วโมงนะของแตกในเหี้ย
โอ้ย
เยอะเลยเยอะเลย
เยอะเลยเยอะ
ยาเลยยาเลย
บุสโค
เออ
อืม
ชิเน่
อุ้ย あなたちね
เฮ้ยชิบตาย2ตัวเลยตาย2ตัวเลย130กับ170อะ
โอ้โหยิงไม่โดน
โอ้โห
นี่จอ
แบ็ครีฟ โอ้ยอย่าบรโอ้
กูไม่มีทำที่นั่น เฮ้ยจิน สู้เขานานี้
あ
ね
大丈夫大丈夫
え
輝いて、フェニックス。
いえ。
คือแบบตอนนี้คือแบบสมองเหลวโฟกัสอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
คือไม่ได้ยินเสียงเกมอะ
ตอนนี้เสร็จคือเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบแบบว่ากูบอกเลย
ここで
อาร์ทรูด
นานี่
ไม่ปกติ
cyberclasher ซัง
เชอร์พิเกอร์มาแล้ว
โอ้ย
คุณนายอ่ะ
เหี้ย
อามานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีตายอีตายอยู่
ไม่ใช่อีไตไม่ใช่อีไต
ว้าวมันเข้าแล้ว
やめて
มันเข้าแล้ว ใครจะตายไม่รู้ไม่
ไซเบอร์แคชซังโอสุโกยเด้
ありがとう。
大外れね。
ず
นี่ผมไอ้นี่จะมา
มึงกูบอกเลยนะมึงไม่ต้องฟังเสียงตีนหรอก
大丈夫。
大丈夫。
ตายเฮียเนี่ย
大丈夫、大丈夫ね。
กลับมาแต่เน่มินนะ
頑張、頑張って、頑張ってください。
โอ้ โอ้ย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 
เนี่ยเอดูเอดู
โอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเทเบ้
โอ้ ย
โอ้ย130แรส
あれ
ชิเน่ どこにคัววากาตา
มันรู้ว่านายอยู่ไหนแล้วนะ
最後の一人だ。
โอ้ย
เอ้า Yes. Nice try.
อุ้ยเปิดอันตี
มันเข้ามาขวา
兄貴フレッシュナイス兄貴
Nice.
เจ็บแล้วอ่ะ
น่าจะเอป่ะ
เอาไงดีพี่
มันน่าจะโยกไปเอ
เฮ้ยมาเอพี่มาเอมาเอมา
เอแบบเอจ่าได้ปะ
スパイクを設置。
กูอยู่หลังนะกูอยู่หลังนะกูวิ่งหลังนะ
ระเบิดระวัง
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ปุ๊บ เทเบ้
<laughs> Yes
Yes.
敵残り1名。
เฮ้ย ナイス
ไบสเตอร์ดัสเตอร์ ไม่ใช่กลัววะ วีฟโรเลนจริงไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> อุ้ยมันโซว่า YouTube เกือบแตก
ナイス兄貴เหี้ย go
อยากได้ปืนอ่ะ
full weave never go full weave ป่ะพี่มันต้องให้คนเป็นอย่างเงี้ย
ไม่กลัวนักท่องเที่ยว
เทเม
มีอันเตีย
นี่สั่ง
何これ
เฮ้ยมา
มาลงมาลงมา
เฮ้ยเอามานะ
นี่ซาบาเนี่ย
โอ้โห ไม่โดน
เทเม โอ้ยวันนี้ซาบา
พี่โอ้ย
กับตั้งแต่โอนิซัง
ซีลองคือ
ลุงเองก็
โคโค่ว่าโคโค่ โฮ โฮ
เฮ้ยนายทำไมทำฉันล่ะ
เกือบตายสัตว์
敵残り1名。
เฮ้ยโทษทีไม่ตายเกือบ
อยู่ในลึก
อยู่ลึกอยู่ลึกอยู่ลึก
คับบี้ป่ะคับบี้ป่ะ คับบี้โอเค
ไนซ์
โอ
ไนซ์แบ็คคลิปคุ้ง
ทำไมไอเตอร์มันยังเล่นได้แบบใจเย็นวะไอ้
うまくい
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เขามิวใหม่หรือเปล่าวะ
さあみんな行くぞ
行くぞ
ไอเตอร์ชอบไอเตอร์ชอบซามินา คำนี้เลยใช่ไหมที่มึงได้ยินเวลาเปิด anime ไอ้สัตว์ซาปีเตอร์คุง行くぞ
อ่าดีเจ
โอ้
ได้สิ
あーดิ
敵を発見。
兄貴。さあ。
มันใจเป็ด
やれやれだぜ。
ไปลึกอะไรไปลึก
ダークマスターは俺だ。
อาป้าดูหลังนะฮะ
いけ
แพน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 
ああプラント
เพนตัว
ซีลองซีลองมีซีลองมี
スパイクセッティング兄貴
เอามานะ
なにやれ
ไอ้ไอ้ซ่า
Two hearts, two hearts, two hearts, two hearts.
อย่าเลยอย่าเลย
ไหนซื้อไหนซื้อ
ซื้ออะไรซื้ออะไรซื้ออะไรโอเค
อ๋อ
พี่แบงค์ไม่มีคนดูหลังให้พี่นะ
โซว่ามันแท็กพี่แป๊บหนึ่งนะถอยก่อน
เอลงพี่เอลงเข้าได้เอลงเข้าได้เอลงเข้าได้
แพนแพนแพนตัวแพนตัว
เอลงเข้าได้เอลงได้เอลงเข้าได้ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย
อยู่กลาง
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
อยู่ในบีอยู่ในบี
โอ้โห
โซโล่
โฮเลยโฮเลยโฮเลยเดี๋ยวดันเดี๋ยวดัน
敵残り
さあ行くぞ <laughs> 何
正しき道を歩み続ける。
พี่ต้องรู้สึกผมไม่รู้ว่าพี่ต้องรู้สึกให้ได้ที่พี่เอาพวกนี้มาให้เรา
โอ้โห โอ้อะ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 
เฮียมีทั้งแบบว่าตัวร้ายกับเซนตาคลอสอยู่ในทีมพี่ที
หมาด่าโอรเซ
ระวังนะระวัง
สไปเกอร์ดรอป
นะ
เพราะโดน
พี่แบงค์เดี๋ยวผมดูหลังให้พี่เลย พี่สมอง
เฮ้ยเฮ้ยพุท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 มากลางเพียบเลย เฉแม่
โอ้โอ้โหแจ๊
ขวามึงอ่ะไอ้นาย
ไม่เห็นอะ
หลังกล้องอ่ะ
ไบเซอร์ดัส
เมื่อกี้เห็นปืน
ไม่ตายวะ ปามีดอยู่ปามีด
ไม่ใช่ขวานี้มาขวา
เยอะเลยเยอะเลย
เกือบซีทีอ่ะ
โอ้โหไม่แตก เศษโล
เฮ้ย หลังประตูพี่ซ้ายระวัง
โอ้ชุบให้หนูมาแตะอีกแล้วดิ
ไม่แตกไม่แตก ไม่แตก
ไม่แตกไม่แตก
ดับเบิลดอดับเบิลดอดับเบิลดอ เดี๋ยวไหลเดี๋ยวไหลไหลไปแผ่น
อย่าแม่เตะ
สว
ยามาเตยามาเต
ย ตาท้ายแล้วพี่ขอให้ มันเป็นวีฟที่สุดเท่าที่จะวีฟได้ตอนนี้
นาดิคุริ
さあみんな行くぞ
อีกโซ
ไม่ทำไมเบาเรื่องมีนามึงอ่ะอีกคิโซเลยดิไม่เหมือนเราแรกๆอ่ะ
ปวดหัวเลยพี่
ดู
หมดแรงหมดแรงเลย
นี่ อะไร
最高です。
大丈夫。
ขวาทิ้งขวาลองขวา
มาดิ ฐานเฉยเลยไอ้เหี้ย
เยอะ โอ้โหเหี้ย
สวยไหนซื้อ ลุงโยนเกมนี้นะอยากเล่นเกมอ่ะเพราะว่าถ้าจบ เกมนี้จะลบภาษาญี่ปุ่นทิ้งแล้วลุงโยนให้หน่อยโยนให้หน่อยโยนขอเล่นเกมหน่อยขอเล่นเกม
โอเค
ไม่
ลุงไม่มีอ่อนข้อเลยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
ไปถึงเวลานักท่องเที่ยวกลับประเทศแล้ว
โอ้ เยอะเลยนาดิสกา
ภาษารัสเซียของเราแล้วอาเธอร์
นานนี้
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกูเย็นเจี๊ยบ
รัสเซีย
กูเย็นเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเลยพี่จ๋า ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนภาษากลับ
แล้วเปลี่ยนภาษายังไงวะเนี่ยเปลี่ยนภาษาช่องไหนวะไอ้สัตว์เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ช่องแรกช่องแรก
แล้วเจอเราช่องแรก
เร็วไปเร็ว
ไม่เอาแล้ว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 กลับประเทศกลับประเทศกลับประเทศกลับโตเกียว เหี้ยกลับโตเกียวไปกินเกียวโตไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเหี้ย ยอมเลยสัตว์เอ้ย